เริ่มกับ ปีของงานเพลงนะครับแต่ก็จะส่งศิลปินในทีมงาน ออกไปได้กับให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ประดิษฐานอยู่ณสถานลานว่างแห่งนี้
7 มิถุนายน 2568
ไม่ไหว แล้วน้อง ขอร้องสักหน่อยเปรียบเรา นี้เป็นหอย หัวหิน ถ้าเป็นหอยทอดจะยอดจะทิ้ง มีวิตามิน โลไหม มีหอย กระทะ ของอดิเทพที่เขา ชอบเก็บไว้กิน รสชาติหลากหลายลายลิ้น จะบอกให้สิ้นสงสัย ฟ้ารุ่งกล่าวหา ยายาเป็นหอยรู้เลย ว่าอร่อย อย่างไร
แฟนของใครสวยจัง
และอีนู่นแม่ใครอ่ะ ลูกมึงไง
ลูกกู
อ่ะแล้ววันนั้นที่กูช่วยอ่ะ
อ่ะ
ของกูของกู
ไงไปยังไงฮะ
เยี่ยจะมาแจกบอกกู
แค่นี้เหรอคะ
สี่ห้า โอ้โห
วางบนพานเลย
อีเหี้ย มึงนี่จับลึกกูเมียกูอีกแล้วเนี่ย เมียกูไม่เคยช้อนขนาดนี้เลยนะเนี่ย
โดนเหรอนะ ไม่ได้โดนอะไรเลย
โดน
อ้าวเมื่อกี้โดนเหรอ
ใช่นั่นน่ะทั้งหมดทั้งมวลเลยล่ะน่ะ
นี่เป็นจะดูจุดเหรอคะตรงนั้น
จะยี่
ไง หัวแม่ ยังมี
แม่ลูกขอร้องเหรอ ร้องเพราะรู้
วันนี้ทุกคนทำหน้าที่ได้ดี
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตานะครับ น้องนุ่นยาดา นางเอกในทีมงานของอดิเทพฟ้ารุ่ง
มีพ่อ เป็นผู้ นำพา